มเหสินังมากหาตาเกตตังอภินันทิตวาโลกังโมเจสุตังกเนเนนะสัมปันโน อาเมสุเวนายเกตา นาหิจาตุเอกโพชังกาสัตเตเตสัมมรสินา โมเนนะสัมมรคตาภาวิตาภเวกตา สาวตันติยสา ปารามาราชินีเสฏฐา นายกานังมหาคุณังเดคายุกาหโรคาจา เนโนคาคุโตพยา วานโนเปตาปโรเปตา สุขิตาโหตุสัพพทา จินติตาสัพพจินตาเป ปาริปุเรตุสัพพโส เจรังรัชเชปฏิทาโต ปฏิทานาย วาสินัง เดคายุตยวาสิลมัทธายา อิตายะจะสุขนุจันจาระภเร ปารามา ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย
ด้วยเดชานุภาพแห่งพระรัตนตรัย
ขอพระพรชัยมงคล
ขอพระพรชัยมงคล
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้า
และสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
ขอให้ทั้งสองพระองค์
ขอให้ทั้งสองพระองค์
จงทรงพระเจริญ
จงทรงพระเจริญ
มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
มีพระชนมพรรษายิ่งยืนนาน
ปราศจากโรคาพยาธิแถวพาน
ปราศจากโรคาพยาธิแคล้วคลาด
ทรงพระเกษมสำราญ
ทรงพระเกษมสำราญ
ตลอดกาลเป็นนิจเทอ
ตลอดกาลเป็นนิจเทอ
ครับต่อไป พวกเราที่มาร่วมด้วยกันนะครับก็ยกมือสาธุไว้นะครับเพื่อเป็นการอนุโมทนาด้วยกันนะครับ สา ธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ครับถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ครับต่อไปนะครับพระสงฆ์จะอนุโมทนานะครับ